เชิญท่านอลงกต
กราบเรียน ท่านประธาน วุฒิสภา ที่รักและเคารพ ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดรอลงกต วรกีสมาชิกวุฒิสภาลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากลุ่มอื่นๆไม่ใช่กลุ่มปลาหมอคางดำนะครับกลุ่มอื่นๆนะครับ ขอกราบเรียนท่านผู้มาชี้แจงนะครับ คำถามที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ที่ไม่ใช่ ต้องมาคุยเรื่องแปรรูปต้องมาคุยเรื่อง การ ทำวิจัยอะไรแล้วแต่ คำถามคือเมื่อพรบนี้มีการบังคับใช้แล้วเนี่ยนะครับ การผลิตลำไย จะมีคุณภาพ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ การผลิตลำไย เข้าสู่ระบบตลาด จะได้ราคาตามที่เกษตรกรคาดหวังไหมกับต้นทุนการผลิต นับตั้งแต่การปลูกการดูแลรักษา ต่างๆนานา ทั้งสองประเด็นเนี่ยนะครับ ถ้าพรบนี้ มันแก้ไม่ได้ มันก็กลายเป็นกฎหมายที่ออกมาแล้วก็มา มีประโยชน์อย่างเดียวคณะกรรมการประชุมแล้วก็มีเบี้ยประชุม แล้วก็คุยในเชิง ที่เป็นนามธรรม ผม อยาก ถามว่าท่านที่มาจากกระทรวงเกษตรไม่ใช่รัฐมนตรีนะครับเพราะท่านเพิ่งมารับตำแหน่ง ผมไม่ผมเกรงใจท่านเพราะท่านเพิ่งมาปฏิบัติหน้าที่เมื่อวานนี้นะครับผมเอาแถวสองก็แล้วกันนะครับท่านนะนะครับนะครับ คือท่านพรบเนี่ยเคยคิดถึงเรื่องการจัดการภาพรวมผลไม้ทั้งประเทศไหม ในประเทศบางประเทศโดยเฉพาะเกาหลีและญี่ปุ่น ประสบความสำเร็จด้านการผลิตผลไม้และราคาและคุณภาพ ไม่ได้ดูเรื่องของพรบนะครับท่าน แต่เขาจะผ่านกลไกอย่างหนึ่งเรียกว่าสภาเกษตรกรแห่งชาติ สภานี้มาจากการเลือกตั้งผู้แทนจากระดับตำบลอำเภอจังหวัดและมาระดับประเทศ สภานี้จะเป็นผู้แทนเกษตรทุกภาคส่วนไม่ใช่เฉพาะเรื่องผลไม้อย่างเดียวผลผลิตเกษตรทุกประเภทจะต้องอยู่ในกระบวนการของสภาเกษตรกรแห่งชาตินี้ สภานี้ทำอะไร จะมีการคุยล่วงหน้าครับยกอย่างลำไยผมยกอย่างอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นกันแล้วกันส้ม มีการคำนวณล่วงหน้าว่าปีหน้าส้มจะขายกิโลละเท่าไหร่ กิโลละเท่านี้เกษตรกรพอใจในแง่ของต้นทุนการดูแลและการป้องกันโรคทุกกรณี กิโลละเท่าไหร่นะครับท่าน เมื่อราคานี้เป็นไปตามที่เกษตรกรพอใจ ผู้ซื้อพอใจ จะกำหนดเป็นราคาล่วงหน้าของปีหน้า ไม่ใช่การซื้อขายนะครับ เมื่อกำหนดราคาได้แล้วปั๊บสภาเกษตรกรจะมีแผนกคำนวณครับ ว่าจะในราคาเท่านี้จะมีส้มออกเข้าสู่ระบบตลาดปีหน้ากี่ตัน เมื่อส้มออกมาได้กี่ตันแล้วนะครับ สภาเกษตรกรรับ คำนวณตัวเลขแล้วว่าจะมีส้มเข้ามาสู่ตลาดกี่ตันนะครับจะเอาเข้าสู่สภาเกษตรกรต่อว่าส้มจำนวนกี่ตันนี้จะมี พื้นที่ไหนบ้างรับโควต้าไป เช่นจังหวัดก ห้าร้อยตันจังหวัดขอแปดสิบตันว่าไป การคำนวณนี้จะต้องมาจากเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกส้มก่อน ท่านมีข้อมูลหรือยังเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกลำไย หลักการเดียวกันครับเมื่อลงทะเบียนเสร็จต้องมาคำนวณต่อว่าเขามีกี่ไร่ด้วยนะครับ เมื่อได้คำนวณจำนวนของปริมาณส้มชัดเจน จะรู้เลยว่าจังหวัดนี้ อำเภอนี้ตำบลนี้ ต้องผลิตส้มเข้ามาสู่ตลาดจำนวนกี่ตัน เมื่อคำนวณเสร็จ จะส่งข้อมูลยังอำเภอตำบลว่าว่าอำเภอนี้จะกี่ตันแล้ว ส่งให้เกษตรกรครับเกษตรกรจะรู้เลยว่า จะได้โควต้าเป็นรายๆต่อไร่นะครับ ว่าฉันจะมีส้ม ในการผลิตขาย จำนวนกี่ตัน อย่าลืมนะครับราคากำหนดไว้แล้วล่วงหน้านะครับปีหน้าแต่ปีนี้เตรียมการผลิตแล้วครับ เมื่อผลิต ได้จำนวนส้มเท่าไหร่แล้วนะครับ เกษตรกรจะรู้แล้วจะผลิตส้มในพื้นที่ตัวเองเนี่ยเท่าไหร่ ปรากฏว่าในช่วงต้นปีครับ ส้มออกดอกเยอะ เกษตรกรถึงขนาดตัดกิ่งตัดดอกนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเขารู้เลยว่าเขาจะต้องส่งส้มออกจากไร่เขากี่ลูกจำนวนกี่ตัน กี่ลูกนะครับกี่ตัน เพราะราคาถูกตั้งไว้ล่วงหน้ากับการขายแล้ว เป็นการยืนยันว่าราคาส้มต่อโลนี้จะได้โลเท่านี้แน่นอน การส่งขาย นอกจากผ่านสภาเกษตรสภาเกษตรผู้กำหนดราคา ล่วงหน้า <coughs> คนรับซื้อคือสหกรณ์ครับท่าน จะเอาส้มส่งสหกรณ์ กำหนดห้วงเวลาในการส่งส้มเข้าไปที่สหกรณ์แล้วจะมีคนมาดูและซื้อครับ เพราะฉะนั้น จะมีการกำหนดราคาขั้นต่ำแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้น เมื่อส่งส้มเข้าไปจะมีคนมามูลโดยมีราคาขั้นต่ำเพราะฉะนั้นราคาส้มจะสูงกว่าราคาที่สภาเกษตรกำหนดไว้ทันที สูงกว่านะครับ เพราะผ่าน สหกรณ์การเกษตรเป็นหน่วยรับส้มและเปิดการประมูลส้มตามวันเวลาที่กำหนดไว้โดยเชิญผู้ประกอบการมา เท่ากับบอกว่าผู้ประกอบการไม่มีสิทธิ์มาซื้อส้มที่สวนโดยตรงแต่ต้องผ่านสหกรณ์ครับ เพราะสหกรณ์เกษตรกรต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรอยู่แล้ว นี่คือระบบที่เขาจัดการไว้มีคำถามตามมาต่อครับ ถ้าเกิดปีนี้มีไต้ฝุ่นพายุหิมะเข้ามา ไร่ส้มเสียหาย ดีครับ ส้มจะเข้าสู่ระบบการประมูลในจำนวนที่น้อยลง แต่ราคาจะสูงขึ้นเพราะขาดตลาด supply น้อย demand เยอะ ส่วนเกินของราคาส้มนี้จะต้องถูกปันไปยังเกษตรกรที่ประสบภาวะไร่ส้มเสียหาย ที่พูดมาทั้งหมดนี่นะครับ เป็นการทำระบบให้ผลไม้ทุกประเภทไม่ใช่เพราะส้มแอปเปิลก็ทำ นะฮะ ญี่ปุ่นเกาหลีจัดระบบแบบนี้ครับท่าน ผมไม่ทราบว่าท่านไปเข้าหลักสูตรหลักไหนแหล่เนี่ยไปดูงานเนี่ยเคยไปดูระบบแบบนี้บ้างหรือเปล่า ถ้าไม่เคยไปดู โครงสร้างที่มีกรรมการอย่างนี้ลองเป็น best practice ได้ครับ ขึ้นทะเบียนเกษตรกร เกษตรกรลงทุนกำหนดราคาล่วงหน้า กำหนดปริมาณการผลิต แจ้งเกษตรกรว่าต้องผิดเท่าไหร่นะครับและผ่านกระบวนการการซื้อไม่ใช่พ่อค้าแต่ผ่านสหกรณ์ ดีกว่ามานั่งหาวชั้นสองเห็นนั่งหาวสามรอบแล้วครับนะฮะเพราะนั้นก็คืออย่างเดียวครับ เอาระบบนี้ไปปรับใช้ในพรบท่านผ่านคณะกรรมการ และผมเชื่อมั่นว่า ถ้ามีการจัดระบบชัดเจนครับ รับรองได้ครับพรบนี้จะกลายเป็น best practice และจะทำให้เกิดพรบอื่นตามมาและจะเข้ากระบวนการแต่อย่าลืมนะครับกลไกมีสหกรณ์ที่ท่านดูแลอยู่ของกระทรวงเกษตร กลไกราคา ผ่านคณะกรรมการท่านก็ยังได้ แต่อย่าลืมต้องมีตัวแทนของผู้ปลูกลำไยเข้าไปด้วยเพื่อกำหนดราคาล่วงหน้าและกำหนดปริมาณล่วงหน้า ประเด็นนี้จะตอบโจทย์ราคาและคุณภาพทั้งหมดได้ครับ กราบขอบคุณครับ